นิทานเรื่องคนเกียจคร้านนานไปจะไร้ทรัพย์ ในกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายสองคนชื่อพุธและอ้น เป็นเพื่อนสนิทกัน เคยเที่ยวเตร่ด้วยกันเสมอ ทั้งสองคนมีนิสัยต่างกันอยู่อย่างหนึ่งคือ พุธเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกียจ ไม่ค่อยชอบทำงานทำการใดๆ แต่อาศัยที่พ่อแม่ที่ค่อนข้างจะมีกินจึงไม่ค่อยเดือดร้อนอะไรนัก ส่วนอ้นเป็นคนขยันขันแข็งดี แต่พ่อแม่ค่อนข้างจะยากจน การที่ทั้งสองคนเป็นเพื่อนฝูงกันได้ เพราะเคยเป็นเพื่อนกัน เล่นว่าวด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ และก็เลี้ยงวัวด้วยกันและคบหาสมาคมกันด้วยดีตลอดมา อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อทั้งสองกลับจากการเที่ยวงานวัด แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ ก็พบหมอดูคนหนึ่ง จึงเตะเข้าไปหาหมอดู เพื่อจะดูโชคชะตาราศี และดูเนื้อคู่ตามประสาพวกหนุ่มๆทั้งหลาย อ้นเป็นฝ่ายดูก่อน หมอพิจารณาลายมือของเขา แล้วถามวันเดือนปีเกิด และจดลงกระดาน เมื่อคูณหารบวกลบอยู่ครู่ใหญ่ แล้วก็ทำนายว่า ชะตาของอ้นไม่ค่อยดี ชาตินี้จะต้องลำบากตลอดชีวิต หาความสบายไม่ได้เลย หลังจากนั้นพุธก็ดูบ้าง พบหมอดูลายมือและผูกดวงชะตาให้แล้วก็ทำนายว่า ชะตาของพุธดีมาก จะได้ร่วมกลกับพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อทำนายแล้วหมอก็จากไป อ้นนั้นมีความทุกข์ระทมอยู่ในใจ เพราะเชื่อว่าตนจะต้องลำบากตลอดชาติ ส่วนพุธนั้นเดินไปด้วยความร่าเริง และนึกกระหยิ่งอยู่ในใจว่าตนเป็นคนมีบุญ ถึงกับร่วมกฎกับพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็คิดสร้างมโนภาพไปว่าตนจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินในกาลข้างหน้าเป็นแน่แท้ เมื่อทั้งสองกลับไปถึงบ้าน ต่างก็นำเรื่องที่ตนไปดูหมอดูไปให้พ่อแม่ญาติพี่น้องฟัง ทางบ้านของอ้นก็พากันเป็นทุกข์ไปกับอ้นด้วย ส่วนทางบ้านของพุธก็ดีใจกันใหญ่ ถึงกับจัดงานสมโภชรับขวัญพุธเป็นการใหญ่ เพราะเห็นว่าเป็นผู้มีบุญมาเกิด หลังจากวันที่หมอดูดูแล้ว พุธกับอ้นจะไม่ค่อยได้พบกันบ่อยนัก เพราะอ้นไม่กล้าไปหาพุธ เกรงพุธว่าจะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ส่วนพุธก็ไม่มาหาอ้น เพราะคิดว่าอ้นจะได้เป็นคนที่ตัวต่ำต้อยตามไปด้วย จึงต่างคนต่างอยู่ ฝ่ายอ้นเมื่อฟังคำทำนายจากหมอดูมาแล้วก็หวั่นวิตกว่าตนจะยากจนกว่าเดิม จะทำให้ลำบากยิ่งขึ้น จึงก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำ เพื่อจะได้เก็บเงินเอาไว้ใช้เมื่อแก่จะได้ไม่ลำบาก ต่อมาพ่อแม่ของอ้นก็ตายหมด แต่อ้นก็ยังไม่ยอมมีครอบครัว เพราะกลัวว่าตนจะพลอยทำให้คนอื่นเขาลำบากไปด้วยกับตน อ้นมีความเจียมตัวและประหยัดทุกอย่าง และพยายามทำงานอย่างขยันขันแข็ง พยายามเก็บรวบรวมเงินไว้ ไม่ใช้จ่ายในยามที่ไปทางสุรุ่ยสุร่าย ด้วยเหตุนี้อ้นจึงค่อยมีเงินมีทองขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ในที่สุดก็มีฐานะอยู่ในขั้นเศรษฐีคนหนึ่ง แต่เขาก็ยังไม่เลิกทำงาน หนักกว่าเดิม เขาก็ยังทำงานหนักกว่าเดิม เพราะกลัวว่าจะเป็นไปตามคำทำนายของหมอดู ดังนั้นแม้อ้นจะมีเงินทองขึ้นมา แต่เขาก็คงลำบากอยู่เช่นนั้น เพราะคงกลัวว่าจะจนกว่าจะลำบากมากกว่านี้ ส่วนพุธนั้นหลังจากที่หมอดูทำนายว่าตนจะได้ร่วมอยู่กับพระเจ้าอยู่หัวก็มีความดีใจยิ่งนัก ไม่ยอมทำงานทำการใดๆ พ่อแม่ก็ตามใจทุกอย่าง เพราะคิดว่าลูกจะเป็นคนที่มีบุญมาเกิด และจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน ตามที่หมอดูทำนาย ครั้นอยู่ไม่นานพ่อแม่ก็ตายลง เหลือแต่พุธคนเดียว เขาก็ทำตนเป็นคนเจ้าสำราญยิ่งขึ้น เอาแต่เที่ยวเตะงานการไม่ทำ และไม่ยอมมีครอบครัว ทั้งนี้เพราะคิดว่าตนจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่แล้ว จะมีมเหสีและสนมเท่าไรก็ได้ ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องไปเหลียวแลชาวบ้านนอกแถบนี้ให้เสียเวลา พุธเที่ยวเตะหาความสำราญอยู่เช่นนี้เป็นเวลานาน ก็ยังไม่เห็นวี่แววจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินสักที จนกระทั่งเงินทองและทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่ให้มา ค่อยๆล่อยหลอลง จนในที่สุดก็หมดตัว เขาจึงแอบเอาบ้านช่องและสวนไร่นาไปขาย เอาเงินมาเที่ยวเตะ เลี้ยงชีพต่อไป จนกระทั่งในที่สุดเงินก้อนสุดท้ายก็หมดลง พุธเริ่มกลุ้มใจแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะตนเป็นคนเกียจคร้าน ประกอบกับไม่เคยทำอะไรเลย แต่เล็กๆน้อยๆมาแล้ว จะหันหน้าไปพึ่งอ้นก็รู้สึกอับอายมาก เพราะตนเคยดูถูกอ้นไว้ในที่สุดก็ตัดสินใจไปอยู่ที่ตำบลอื่น และขอทานเขากินไปวันหนึ่ง พอประทังชีวิตไปจนกว่าจะตาย ต่อมาพุดก็ได้รับความอดอยากยิ่งขึ้น ได้กินบ้างไม่กินบ้าง บางครั้งก็ต้องตากแดดตากฝนขอทานเขาเลี้ยงชีพ ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส ในที่สุดก็ล้มเจ็บลงไม่มีอะไรจะกิน จึงได้เดินกระเซาะกระเซิงไปตามริมถนน แล้วก็หมดแรงลงอยู่ข้างทาง ท่ามกลางแสงแดดแผดเผา ผู้คนที่เดินผ่านไปมาก็ไม่มีใครเหลียวแล เอาใจใส่เลยแม้แต่น้อย ขณะที่พุดนอนหายใจแขม่ว รอความตายอยู่นั่นเอง บังเอิญพระเจ้าแผ่นดินของเมืองนั้น เสด็จมายังพระนครได้เห็นพอดี พวกที่ทหารก็นำริ้วขบวนเห็นคนเจ็บนอนอยู่ข้างทาง ก็พยายามนำคนเจ็บออกไป แต่เมื่อพระเจ้าแผ่นดินทอดพระเนตรเห็นก็มีความสงสารคนเจ็บนอนตากแดดอยู่ จึงให้มหาดเล็กนำกลดไปกางบังแสงแดดให้ พอดีพุดลืมตาขึ้นเห็นกลดมากางอยู่เหนือหัว ตนก็ดีใจหัวเราะออกมาด้วยเสียงอันดัง แล้วก็ขาดใจตาย พวกทหารก็นำศพออกไปจากที่นั่น พระเจ้าแผ่นดินทรงเวทนาอย่างยิ่ง จึงรับสั่งให้มหาดเล็ก จัดการงานศพให้ตามประเพณี